เมื่อวานค่ะ เรียกว่ามีเหตุการณ์ที่น่าตกใจมากๆ เกี่ยวกับอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเงินไทยบาทกับเงินกีบลาว เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เรามาดูกันเลยดีกว่า เมื่อวานนี้ค่าเงินกีบได้ปรับตัวแข็งค่าขึ้นถึง 5 ครั้งภายในวันเดียวค่ะ โดยเป็นการปรับตัวแข็งค่าขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับค่าเงินบาท แต่ถ้าดูตามความเป็นจริง เมื่อวานนี้กรอบการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทตามภูมิภาค เรียกว่าแข็งค่ามากที่สุด โดยเมื่อวานนี้ค่ะ ค่าเงินบาทได้ปิดตลาดช่วงเย็นอยู่ที่ 36.06 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยปรับตัวแข็งค่าขึ้นจากระดับที่เปิดตลาดในช่วงเช้าที่ 36.21 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยสาเหตุที่ค่าเงินบาทแข็ง ก็เพราะว่ามีกระแสเงินทุนจากต่างประเทศที่ไหลเข้ามาในตลาดพันธบัตร แต่ว่าไม่น่าเชื่อค่ะ ทางสปป.ลาวได้มีการปรับเรทเงินลง เขาบอกว่าเรียกว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ เพราะว่าปรับลงถึง 5 ครั้งต่อวัน โดยธนาคารพงสวรรค์และก็ธนาคาร BCEL ตามข่าวนั้นคาดว่าจะปรับเรทเงินบาทต่อ 1 กีบให้อยู่ที่ 250 กีบ ซึ่งคาดว่าระดับอัตราแลกเปลี่ยนที่คาดหวังเอาไว้ จะสามารถทำได้ภายในเร็ววันนี้ค่ะ ซึ่งหลายๆ คนก็วิเคราะห์นะคะว่าแปลกจริงๆ ทั้งๆที่สปป.ลาวเพิ่งจะประกาศปลดผู้ว่าการธนาคารแห่งชาติไม่ถึง 1 เดือนเท่านั้นเอง ก็เห็นผลแล้วว่าค่าเงินกีบนั้นแข็งค่ามากขึ้น ซึ่งบางคนนะคะถึงกับวิเคราะห์ว่าถ้าเกิดมีคนบอกว่าจะลดก็ต้องลด ไม่อย่างนั้นแล้วก็เสียหน้าธนาคารแห่งสปป.ลาวแย่เลย โอกาสนี้ทุกๆคนกล่าวได้คำเดียวว่าชมเชยพร้อมๆกัน โดยมีหลายๆคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ บางคนก็บอกว่าโอ้โหสุดยอดมากๆ ใน 1 วันเนี่ยปรับเรทเงินลงได้ถึง 5 ครั้งเลย ไม่มีที่ไหนทำได้เลยนะเนี่ย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเห็นแล้วก็แบบงงเหมือนกันค่ะ เงินบาทไทยเมื่อเทียบกับเงินกีบนั้นอ่อนค่าลง แต่เมื่อเปรียบเทียบกับ US ดอลลาร์เงินดองเวียดนาม เงินหยวนจีน ค่าเงินก็ไม่ได้อ่อนลงเลยนะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้โหทรงเนี้ยมาชัดแล้ว ลดเองตามใจชอบ บางคอมเมนต์ก็บอกโอ้โหเยี่ยมที่สุดเลยลาวสบายใจแล้วรอบนี้ไม่ต้องผ่านประชาชนละ เล่นผ่านธนาคารตัวเองเลยละกัน บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าตอนนี้ได้ข่าวมาว่าลาวเนี่ยกำลังจะยก 5 แขวงทั้งเหนือ ทั้งหัวพันอุดมไซหลวงน้ำทา พงสาลีและก็เสียงขวาง อาจจะยกให้พี่จีนก็ได้ ให้เขาบริหารจัดการแลกกับทองคำไปเลย แปลงบ้านเมืองเป็นทุน พอมีทองคำก็มีเวลาหายใจถ้าพรรครัฐลาวทำสำเร็จก็คงจะไม่ต้องพึ่งเงินบาทแล้ว เหมือนกับมีรถไฟความเร็วสูงที่วิ่งได้ตั้ง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คนจีนนั้นทำมาให้ แต่ว่าภูมิใจว่าเป็นรถไฟลาวแท้ๆ โดยล่าสุดนะเรามาดูกันดีกว่ามีประกาศโดยตรงจากธนาคารแห่งสปป.ลาว ที่ได้ออกมาอัดคลิปพร้อมกับเขียนคำอธิบาย ซึ่งเพิ่งประกาศล่าสุดออกมาเมื่อวานนี้เองนะคะโดยตามประกาศบอกว่าตามกฎหมายว่าด้วยการจัดการการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ฉบับปรับปรุง ซึ่งมีผลบังคับใช้ในเดือนกรกฎาคม ปี 2565 ได้มีการกำหนดเอาไว้ดังนี้ คือ 1. จะต้องมีเงินกีบเป็นสื่อเดียวในการชำระเงินและรับชำระเงินตามที่กฎหมายกำหนด ประกาศราคาสินค้า การชำระเงิน และการชำระราคาสินค้า และบริการภายในสปป.ลาวทั้งหมด จะต้องดำเนินการในสกุลเงินกีบ และข้อ 2 การแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ จะต้องกระทำผ่านธนาคารพาณิชย์ และหน่วยบริการของธนาคารพาณิชย์ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น ส่วนข้อ 3 การกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนให้ธนาคารพาณิชย์เป็นผู้กำหนดเท่านั้น การกำหนดราคาสินค้าและบริการจะต้องเป็นไปตามอัตราแลกเปลี่ยนของธนาคาร ซึ่งถือว่าถูกกฎหมาย เอ๊ะ ตรงนี้พอดูนะคะก็งงเหมือนกัน แล้วก่อนหน้านี้ที่มีประชาชนชาวลาวออกมาตั้งแคมเปญ save เงินกีบ แล้วก็ตั้งเรทเงินบาทเองตามตลาดทั่วๆไปพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยทุกๆคนก็ถือว่าทำผิดกฎหมายลาวหมดเลยสิคะเนี่ยไม่เป็นไรมาดูต่อข้อ 4 เขาบอกว่าบุคคล นิติบุคคล องค์กร สามารถจะครอบครองเงินตราต่างประเทศ มีบัญชีเงินฝากเป็นสกุลเงินตราต่างประเทศ และดำเนินธุรกรรมเงินตราต่างประเทศได้ตามวัตถุประสงค์ และเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้ในข้อบังคับ เพราะฉะนั้นธนาคารแห่งสปป.ลาวจึงขอความร่วมมือส่งเสริมการใช้เงินกีบในการชำระเงินภายในประเทศ เป็นคำขวัญว่าในประเทศลาวใช้เงินกีบเท่านั้นกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนและแลกเปลี่ยนเงินตรากับธนาคารให้ถูกต้องก่อนจะใช้จ่ายในการซื้อสินค้า การดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการจัดการเงินตราต่างประเทศอย่างเคร่งครัด หวังว่าทุกคนจะรับรู้และเข้าใจคำชี้แจงนี้เช่นกัน จากธนาคารแห่งสปป.ลาวโดยมีบางคนนะคะมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าแปลกใจจริงๆ เงินบาทเนี่ยแข็งค่าอย่างมากในตลาดโลกตอนนี้ แต่กลับอ่อนวูบเมื่อลาวเนี่ยกำหนดอัตราเงินบาทแลกเป็นเงินกีบบางคนก็บอกนะคะว่าคนไทยบางคนที่อยากจะไปเที่ยวลาว ตอนนี้ก็ต้องพิจารณาเอาเองนะ ถ้าเกิดใครฉลาดคงจะไม่ไปเที่ยวลาวในช่วงนี้ บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าจากเดิม 690 กีบต่อ 1 บาทวันก่อน มาวันเดียวลดเหลือ 622 กีบต่อ 1 บาท โอ้โห นี่แหละ นับถอยหลังของจริง เตรียมรับแรงกระแทกได้เลย ขนาดประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างญี่ปุ่น แซงค่าเงินเยนได้วันเดียว ทำเอาค่าเงินในอ่อนหนักกว่าเดิมอีก ส่วนสปป.ลาวให้เวลากี่วัน คราวนี้ก็ต้องพิจารณาดูครับ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนนี้สงสัยลาวกำลังสนุกเล่นปั่นเงินบาทไทย อย่างนี้ก็ต้องรอดูว่าผลที่ตามมานั้นจะเป็นยังไงกันแน่ บางคอมเมนต์บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาจากการกระทำที่ไม่เข้าใจ ไม่ได้ศึกษาเรื่องค่าเงิน ไม่ว่าจะเป็นเงินกีบ เงินบาท หรือว่าเงินดอลลาร์ ถ้าเกิดผลิตเงินขึ้นมาเอง ทุกๆ อย่างก็ล้วนเป็นสิ่งที่ไร้ค่า สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เหมือนกับลาวต้มลาว เป็นวิธีที่ภาครัฐพยายามจะหาเงินบาท หลอกชาวบ้านคนลาวให้เกิดอุปทานหมู่ แล้วก็มากดเรทกันเอง แค่เมื่อวานนี้ที่มีข่าวว่าค่าเงินกีบแข็งค่าขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับเงินบาท ก็มีคนลาวแห่กันนำเงินบาทในมือมาขายทิ้ง โดยมีรายการสูงสุดมากกว่า 2 ล้านบาทต่อรายการ บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าเคยอ่านคำทำนายไว้ว่า สปป.ลาวจะต้องล่มสลายในอนาคต แผ่นดินลาวจะตกไปเป็นของประเทศอื่น สงสัยกำลังจะจริงแล้ว เป็นเหมือนกับคำทำนายอย่างแน่นอน นี่ขนาดเป็นคำทำนายเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะเกิดขึ้นจริง บางคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าตอนนี้มีคนลาวหลายๆ คน เชื่อว่าถ้าเกิดลาวนั้นตกเป็นของจีน ประเทศลาวก็จะเจริญมากขึ้น อย่างน้อยตอนนี้จีนก็ได้สัมปทานภูเขาในลาวไปแล้ว ตอนนี้กำลังทำโรงปูนเพื่อส่งขายในหลายประเทศ สงสัยภูเขาในลาวจะไม่เหลือก็คราวนี้แหละ บางคอมเมนต์นะคะก็บอกว่าล่าสุดเนี่ยมีชาวต่างชาติไปเที่ยวลาวค่ะ เขาแลกเงินกีบไปประมาณ 6 ล้านกีบ พอจะเดินทางออกจากลาว กลับหาที่แลกเงินกีบไม่ได้ เพราะว่าธนาคารใน สปป.ลาว ไม่มีที่ไหนรับแลกเงินคืนเลย แล้วก็ยังบอกอีกนะคะ ว่าตอนที่แลกเงินเนี่ยโดนกดค่าเงินดอลลาร์เป็นเงินกีบอีกต่างหาก โดยมีบางคนมาบอกนะคะ บอกว่านักท่องเที่ยวคนนี้คงจะเข็ดหลาบไปอีกนาน บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่านี่แหละเป็นการปิดประตูใส่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าน่าสงสาร สปป.ลาวเหลือเกิน ทั้งๆ ที่ตอนนี้ก็มีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจอยู่แล้ว การทำแบบนี้ไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ แต่กลับซ้ำเติมเศรษฐกิจของ สปป.ลาว ให้ยิ่งหายนะหนักมากกว่าเดิม